สำหรับวันนี้นะฮะอยู่ใน ไอ ดี คุณเวกเตอร์เช่นเคยนะครับซึ่งจะสู้กับคุณค่ายก่อนที่เราจะไปรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับในวันนี้นะครับเราก็มีตัวละครเช่นเดิมนะครับแต่ว่าจะมีการเปลี่ยน line up นิดหน่อยจะมีตัวละครเฮลไฟเฟรมขึ้นมานะฮะแล้วก็ตัวละครอย่างซอมบี้แมนนั่นเองนะครับในการต่อกรกับคุณค่ายแล้วกดเตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้รอให้คุณคายกดพร้อมเช่นกันเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการต่อสู้กับคุณค่ายดูสิว่าเราจะสามารถชนะได้หรือไม่ความเร็วของโอ้โหตัวละครอย่าง อัศวินขับเคลื่อนซะที่ไหนล่ะตัวละครอย่างจักรพรรดิเบกชิบะบอมเปิดเข้าไปก่อนหนึ่งที่คราวนี้นะฮะคุณกายนะครับเป็นรองเรื่องความเร็วมาชิบะแยบไปสองครั้งแล้วปูโบกิครับลมหมุนระเบิดบ้าข้างซัดสวนกลับคืนไปมาชิบะแยบหนึ่งครั้งมาชิบะแยบอีกหนึ่งครั้งซุยริวครับเตรียมตัวทางทางอีคือยงสวนกลับคืนไปใส่แถวหลังเข้าไปหนึ่งแสนสามหมื่นแล้วยังไงต่อมาชิบะแยบอีกหนึ่งครั้งมาชิบะแยบอีกหนึ่งครั้งตัดเข้าไปสองครั้งแล้วทัตสึมากิครับของคุณไข่สวนกลับคืนมายกหินทำลายฟ้าจังหวะนี้ซับ เปี้ยงโอ้โหติดฟอสทั้งหมดนะฮะหกตัวเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าจะมีจักรพรรดิเด็กนะฮะในการต้านทานนะครับก็จะทำให้ติดฟอสเช่นกันอยู่ดีนะฮะคราวนี้ชิบะบอมสวนกลับขึ้นมามาชิบะแยบเข้ามาสองคำใส่ปู่บอมยุงแดงครับเตรียมตัว ultimate skill หรือเปล่าหรือจะโจมตีธรรมดาของตัวละครอย่างคุณค่ายไล่โจมตีธรรมดาติดไม่ยอท้อไปหนึ่งครั้งมาชิบะแยบหนึ่งครั้งมาชิบะแยบอีกหนึ่งที่โกเคสึครับเตรียมตัว ultimate skill มาแน่จังหวะนี้หมัดทะลวงไส้ซัดเข้ามา เจ็ดหมื่นเก้าหมาชิบะแยบหนึ่งครั้งมาชิบะแยบอีกหนึ่งครั้งเข้ามาใส่ซุยริวคราวนี้ครับแผ่นไฟเฟรมครับโจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งมาชิบะแยบฮิวเลือดมาชิบะแยบฮิวเลือดแล้วต่อด้วยนะครับปู่บอมของคุณค่ายโจมตีธรรมดาสวนกลับคืนมาบ้างมาชิบะแยบหนึ่งที่ไฮใส่เฮลไฟเฟรมอีกหนึ่งครั้งใส่เฮลไฟเฟรมคราวนี้โจมตีธรรมดานะฮะจากตัวละครซอมบี้แมน มาชิบะแยบสองครั้ง อย่างไงต่อครับแล้วตามด้วยจักรพรรดิเด็กของคุณเวกเตอร์ครับ ultimate skill หมาชิบะบอมสวนกลับคืนไปบ้างปื้มระเบิดปรมาณูใส่เข้าไปหนึ่งที่หมาชิบะแยบหมาชิบะแยบและตามด้วยลมหมุนพายุข้างนะฮะไม่ฮะโจมตีธรรมดากลับคืนไปหมาชิบะแยบไปหนึ่งครั้งชิบะแยบไปหนึ่งครั้งตามด้วยซุยริวครับเตรียมตัวทางทางคีคือยงซัดเข้าไปใส่แถวหลังเข้าไปสองแสนหกโอ้โหนอนเด้งไปเรียบร้อยนะฮะ ฝังศพไปถึงสามตัวยุงแดงครับ ultimate skill สวนกลับคืนมาบ้างครับยัดเข้ามานะฮะใส่ตัวละครอย่างซุยริวแต่โล่ยังไม่แตกหมาชิบาแยบสวนกลับคืนมาบ้างใน turn ที่สองปู่บอมครับโจมตีธรรมดาจังหวะนี้ไม่ฮะลมหมุนตัดเหล็กพายุใส่โคนซัดเข้ามา ห้าหมื่นหนึ่ง ยุงแดงและโจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งหมาชิบะแยบอีกหนึ่งทีโอ้โหตายเป็นที่เรียบร้อยแยบสวนกลับคืนมานะครับใส่ตัวละครฟูบุกิซอมบี้แมนครับยังว่านี้ซาบันแคนสวนกลับคืนไปใส่ฟูบุกิโอ้โหระเบิดสวนกลับคืนมาไม่รู้ว่าใครจะแพ้หรือชนะกันแน่ในรอบนี้คราวนี้ตามด้วยหมาชิบะแยบอีกหนึ่งครั้งหมาชิบะแยบอีกหนึ่งครั้งฟูบุกิยังรอดได้คราวนี้ครับโจมตีธรรมดาสวนกลับคืนไปหมาชิบะแยบหมาชิบะแยบอีกหนึ่งครั้งแล้วยังไงต่อ ระเบิดชีบาบอมในจังหวะนี้ในรอบที่สามสวนกลับคืนไปโล่ยังไม่แตกมาชิบาแยบหนึ่งครั้งนะฮะใส่ซอมบี้แมนแล้วก็แยบอีกหนึ่งครั้งใส่ซอมบี้แมนซอมบี้แมนติดใบดาบแล้วฟูบุกิครับจังหวะนี้ลมหมุนพายุข้างสวนกลับคืนไปติดระเบิดไปนะฮะติดฟอสไปนะครับ มาชิบะแยบเข้าไปสองครั้งยุงแดงครับเตรียมตัวตีเป็น skill สวนกลับคืนมาบ้างยัดเข้ามาใส่ฟูบุกิแต่โล่ไม่หายมาชิบะแยบใส่ตัวละครจักรพรรดิเด็กแยบอีกหนึ่งครั้งปู่บอมครับเตรียมตัวลมหมุนตัดเหล็กมาพายุใส่โคนระเบิดข้างซัดสวนกลับคืนมาบ้างยุงแดงและโจมตีหนึ่งครั้งมาชิบะแยบหนึ่งทีหิวเลือดแยบอีกหนึ่งทีหิวเลือดให้กับสองตัวแล้วซอมบี้แมนครับยิงธรรมดามาหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีมาชิบะครับเตรียมตัวแยบมาหนึ่งครั้งแล้วก็แยบอีกหนึ่งครั้งแต่ว่าไม่ตายนะครับสำหรับซอมบี้แมนเตรียมตัวสะบั้นแขนสวนกลับคืนไปใส่ยุงแดงหนึ่งครั้ง ระเบิดปืนฉีดน้ำมาชิบะแยบหนึ่งครั้งมาชิบะแยบอีกหนึ่งครั้งแล้วยังไงต่อชิบะบอมในรอบนี้ชิบะนะฮะหายไปหมดแล้วนะครับใน turn ที่สี่ชิบะบอมสวนกลับคืนไปบ้างซัดเข้าไปหนึ่งแสนหนึ่งสาม target แล้วระเบิดพายุข้างสวนกลับคืนไปบ้าง เข้าไป สี่หมื่นสามพัน ยุงแดงครับเตรียมตัว ultimate skill จังหวะนี้สวนกลับคืนมานะครับใส่จักรพรรดิเด็กเข้าไป สี่หมื่นสี่พัน ซอมบี้แมนครับเตรียมตัวสาบานแคนเพื่อฮิวเลือดให้กับตัวละครอย่างยุงแดงและกับตัวเองเข้าไป สี่หมื่นสี่พัน เช่นกันยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งคราวนี้ครับยุงแดงโจมตีธรรมดาไปหนึ่งทีไม่มีตัวไล่โจมตีอย่างชิบะแล้วชิบะบอมสวนกลับคืนไปอีกหนึ่งครั้ง สี่หมื่นหกพัน โอ้โหแรงจัดๆแล้วพายุข้างสวนกลับคืนไป สองหมื่นเจ็ดพัน ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับชนะไปคราวนี้นะฮะเราก็มาสู้กันต่อนะครับของคุณ evekura นะครับเรามีการแบนนะครับตัวละครอย่างโซนิกนะครับและก็ตัวละครอย่าง โบลอสนั่นเองคราวนี้นะครับเราก็เลือกนะฮะสามตัวนะครับแล้วก็เราลบปู่บอมออกไปนะครับให้คุณ eve นะครับใช้คอนะครับของเกียโรเกียโรแทนนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับสำหรับคอปู่บอมถ้าไม่มีตัวละครที่โหดเกินไปนะครับสำหรับฝั่งที่ใช้ตัวละครคอเกียโรเกียโรคราวนี้ฮะเราถูกเอาตัวละครซอมบี้แมนออกไปนะครับเราก็เอาเอาเฮลไฟเฟนมาแล้วก็ตัวละครอย่างแฟตประกายแสงนั่นเองครับแล้วก็เอาตัวละครต่อสู้หนึ่งตัวนะครับตัวละครซุยริวคราวนี้นะครับเราก็ต้องมาดูนะครับว่าคุณ eve จะเลือกตัวอะไรออกนะครับสำหรับเราแล้วก็คุณ eve นะครับจะเลือกตัวอะไรเข้ามานั่นเองนะครับผมอ่ะคราวนี้นะฮะเรากดยืนยันไปเป็นที่เรียบร้อยผมน่าจะเอายุงแดงออกดูคิดอ่ะเอายุงแดงออกนี่แหละครับกดยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาเอาเฮลไฟเฟรมออกและเราตามด้วยปูบอมแล้วจักรพรรดิเด็กนั่นเองครับอีกฝ่ายนะฮะของคุณ eve ก็เป็นบาคุซันแล้วก็จักรพรรดิเด็กนะครับคราวนี้เรามาจัดตำแหน่งสักนิดหนึ่งนะครับคราวนี้นะฮะความเร็วของผมนะครับจะมีไล่เลียงไปนะครับจากจักรพรรดิเด็กตามด้วยฟูบุกิและก็ซุยริวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้ในรอบนี้กันเลยนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร คราวนี้นะฮะจักรพรรดิเด็กของผมนะครับได้เปิดก่อนนั่นเอง ultimate skill จังหวะนี้ชิบะบอมเปิดเข้าไปหนึ่งครั้งสี่แสนเกือบตายไปหลายตัวหมาชิบะแย้ไปหนึ่งครั้งแย้ไปหนึ่งทีโอ้โหตายเข้าไปสองตัวเกวินไล่เตะซ้ำอีกหนึ่งครั้งคราวนี้ ultimate skill ชิบะบอมสวนกลับคืนมาบ้างไม่ทะลุโล่นะฮะโอ้โหโล่แตกไปหนึ่งตัวนะครับสำหรับแฟนประกายแสงหมาชิบะแย้อีกสองที่คราวนี้ครับบากุซันครับเตรียมตัวสับพา ขนานสับเข้ามาแสนสามโอ้โหจักรพรรดิเด็กแตกไปที่เรียบร้อยมาชิบะแย่ไปหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งแล้วตามด้วยฟูบุกิครับ ultimate skill พายุไซโคลนข้างเข้าไปแสนสามมาชิบะแย่ไปหนึ่งที่เหลือแค่เพียงตัวเดียวนะครับแล้วซุยริวจังหวะนี้ทางทางอีคือยงปิดฉากไปหรือเปล่าบากเข้าไปแสนสามเรียบร้อยปิดฉากอย่างรวดเร็วและต่อไปนะฮะเราก็มาสู้นะครับ กับคุณ เจ อาร์ พี นั่นเองนะครับในรอบนี้โอ้โหมีแต่คนตึงๆทั้งนั้นนะฮะบอกเลยแถว top top เซิร์ฟนะฮะหนาวหนาวเหน็บเหน็บกันทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับในรอบนี้เราจะสามารถคุณชนะคุณ เจ อาร์ พี ได้หรือเปล่านะใช้คอเกียโรเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาแบนนะครับคอของปู่บอมไปนั่นเองครับเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับในรอบที่สามนี้ คราวนี้นะครับจักรพรรดิเด็กผมได้เปิดก่อนอย่างรวดเร็วตามด้วยฟูบุกินะครับแล้วก็ซุยริวนั่นเองคราวนี้ครับหมาชิบะบอมสวนกลับคืนไปฮะเปิดเข้าไปครั้งแรกครับสี่แสนห้าหนึ่งแดงไล่โจมตีซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งแสนเก้านะฮะหมื่นเก้านะฮะแล้วก็หมาชิบะแยบโอ้โหสี่หมื่นสี่หมื่นตามด้วยฟูบุกิครับ ultimate skill สวนกลับคืนไปมั่งเข้าไปแสนสองแล้วยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งโอ้โหเพียงแค่ไม่กี่ครั้งนะครับทำให้ตัวละครฝั่งคุณ จี อาร์ พี นะฮะตายไปถึงสี่ตัวคราวนี้ครับสุยริวโจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งแล้วบาคูซันครับเตรียมตัวสับพาโลกโอ้โหยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยและคราวนี้นะครับเราก็มาเจอคุณ เจ อาร์ พี อีกหนึ่งครั้งคราวนี้นะฮะเราเลือกปู่บอมออกไปดูซิว่าเขาจะแก้เกมอย่างไรนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะแบนแบนตัว meta หลักนะฮะตัว เอส อาร์ สองตัวออกไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างโบลอสแล้วก็จักรพรรดิเด็กนะฮะเออขู่คราวนี้ครับเราก็ต้องมาดูนะครับว่าเราจะสามารถคุณชนะคุณ เจ อาร์ พี ได้หรือเปล่าคนนี้นะครับค่อนข้างเก่งมากนะฮะในการวางกลยุทธ์ถ้าใครอยากจะรู้นะฮะว่ากลยุทธ์เขาเป็นอย่างไรนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้แล้วผมก็จะไปอัดวิดีโอมาให้ดูนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะฮะเออเราจะได้มาแชร์ความรู้กันนะครับว่าคุณ เจ อาร์ พี คนนี้เก่งขนาดไหนนั่นเองครับนี่เราก็เลือกออกไปนะครับสำหรับเกวินเราก็เอาออกไปหนึ่งครั้งแล้วคราวนี้ดูซิว่าคุณ เจ อาร์ พี จะเอาตัวอะไรออกเอาบาคุซันออกนะครับและเราก็เลือกตัวละครหลักๆอีกหนึ่งตัว ตามด้วยซุยริวนะครับแล้วก็ความเร็วอย่างโซนิกนะฮะหุยฝั่งนู้นเขาเอามาแบบยกตีเลยนะในส่วนของเกียโรเกียโรนั่นเองนะครับผม คราวนี้นะฮะเราก็ต้องมาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในรอบนี้เราจะสามารถชนะได้หรือไม่นะเออชนะสองตาติดไปเลย คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มากดเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคุณ เจ อาร์ พี ได้เปิดความเร็วก่อนนะฮะสำหรับโซนิกโซนิกครับเตรียมตัวฝังสีเงาเปิด ultimate skill มาจังหวะนี้อาจเข้าไปใส่ใครโซนิกครับเตรียมตัวฝังสี่เงากำลังเลือกฮะเล็งฮะคิดว่าน่าจะเป็น โซนิกอัดเข้ามาใส่โซนิกตายเรียบร้อยนะครับแล้วตามด้วยวัคซีนแมนล่างสองครับเตรียมตัว ultimate skill มาครับยกหินแล้วก็ปาดไปหนึ่งทีติดฟอสเข้าไปห้าตัวนะฮะยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปแล้วก็ระเบิดฟอสทันทีโอ้โหตามด้วยทัตสึมากิครับยกตึกทำลายฟ้าสาดขึ้นมาบุบบับบุบบับอือหือ ติดฟอสห้าตัวเช่นเคยยุงแดงไล่โจมตีหนึ่งครั้งแล้วก็ระเบิดฟอสหนึ่งที่แล้วระเบิดฟอสอีกหนึ่งทีแตกเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห โคตรเร็วนะครับนี่แหละฮะก็เป็นระดับนะครับของมหาเทพนะฮะตึงๆกันทั้งนั้นสำหรับใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ